มาหวังต้าเซียนที่ฮ่องกง นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลย มากราบไหว้หวังต้าเซียนศักดิ์สิทธิ์มาก ขออะไรก็สำเร็จ ประเทศไทยเราก็มีนะคะ คือพระอาจารย์ยันตระอมโรภิกขุ พระอาจารย์ท่านบำเพ็ญบารมีมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2513 มาปัจจุบันท่านก็เป็นเซียน ใครอธิษฐานอะไรก็สำเร็จ เพราะบารมีท่านแผ่ขยายไปทั่วด้วยความเมตตาของท่าน ประเทศไทยถ้าทำวิหารแบบ แต่ต้องเอาเป็นนานาชาตินะ เพราะอาจารย์ท่านไปแผ่บารมีมาทั่วทุกทวีปใช่ไหมคะ มียุโรป มีเอเชีย มีตะวันออก มีหลาย ๆ ประเทศเงี้ย เราก็ทำแบบสถาปัตยกรรมอะที่มันแบบรวมชาติเลย ฮ่องกงพระอาจารย์ก็ยังสร้างวัดไทยหว่อไว้ที่นี่เลย ให้คนฮ่องกงได้พึ่งพาอาศัยในด้านจิตใจ แล้วพระอาจารย์ก็ไปแผ่บารมีมาทั่วโลก ลูกศิษย์ลูกหาก็เดินทางมาทั่วโลกเลยมากราบไหว้สรีระที่พระอาจารย์ประดิษฐานอยู่ที่ประเทศไทยใช่ไหมคะ คนไทยก็รวย ประเทศไทยก็รวย แต่ว่าต้องมีลูกศิษย์ที่แบบรวยๆ แล้วก็ไม่แบบคือต้องฉลาดอะรวยฉลาดแล้วก็มีบารมีเยอะ ถึงจะสร้างอย่างเงี้ยให้พระอาจารย์ได้ เนี่ยหวังต้าเซียนเขาเป็นแค่รูปภาพนะ คนยังมาไหว้กันเยอะเลย ของพระอาจารย์อะถ้าเป็นองค์นะ คนก็ยิ่งมาไหว้กันเยอะ แล้วพระอาจารย์ดับขันแบบสวยงามด้วย ยังดีกว่าเอาไปเผาอีก กระดูกเป็นกระดูกไก่ตลาดเยอะแยะไปเอาแถวนั้นก็ได้ ไทเทเนียมก็มีที่โรงงาน จะเอาแก้วเอาพระธงพระธาตุก็ไปเอาแถวสำเพ็งเยอะแยะเลย เขาทำกันมาเต็มไปหมด เอาพระอาจารย์เก็บไว้เป็นองค์อะสวยงามด้วย คนก็จะได้มาแบบมาชมบารมีพระอาจารย์ใช่ไหมคะ เนี่ยเงินทั้งนั้นเลย นักท่องเที่ยวเขาทำลิฟต์ขึ้นมาแล้วด้วยนะ ด้านนู้นมีลิฟต์ขึ้นมา2ชั้น สะดวก เนี่ยหวังต้าเซียนฮ่องกง คนฮ่องกงอ่ะรู้จักพระอาจารย์ตั้งเยอะ มีสถานีไทยหวอด้วย แต่ต้องหาลูกศิษย์ที่ฉลาดแล้วก็รวย มีบารมีด้วยที่จะส่งเสริมพระอาจารย์ได้ตามใจปรารถนา แต่ถ้าแบบรวยไม่ฉลาดก็ไม่ได้ รวยฉลาดแต่ไม่มีบารมีก็ไม่ได้อีก เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องควบคู่กันไป เพราะพระอาจารย์ท่านบำเพ็ญบารมีมาสูงมาก คนที่สร้างต้องเป็นคนที่มีบารมีแบบเคียงข้างพระอาจารย์มาเลยอะ เงินทั้งนั้นเลยนักท่องเที่ยว ประเทศไทยจะได้รวยๆ นี่เป็นแค่รูปภาพนะ หวังต้าเซียน